ถ้าอยากสำเร็จในการลงทุนต้องมีสิ่งนี้ ก่อนอื่นต้องขอบอกก่อนเลยนะครับว่าผมเนี่ยไม่ใช่ไลฟ์โค้ชนะ แต่ว่านะครับเป็นแนวคิดที่อยากจะมาบอกกันนะครับ ก็คือถ้าเกิดเราเนี่ยอยากจะประสบความสำเร็จในการลงทุนนะครับ เราเนี่ยจะต้องมีเป้าหมายให้ชัดเจนนะครับ ว่าเราลงทุนไปแล้วเนี่ยเราต้องการสิ่งไหนนะครับเป็นผลตอบแทนนะ หรือว่าจุดสิ้นสุดในการลงทุนของเราเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับ อย่างเช่นเนาะสมมุติว่าผมเนี่ยอยากจะไปเชียงใหม่นะครับ ผมก็ต้องรู้ก่อนนะว่าผมเนี่ยจะไปที่ไหนนะครับนั่นก็คือเชียงใหม่จริงไหมล่ะ เดินทางโดยวิธีไหนนะครับ และแล้วเนี่ยผมก็เดินไปเรื่อยๆนะครับ จนวันใดวันหนึ่งผมถึงเชียงใหม่ แบบนั้นผมถึงประสบความสำเร็จนะครับ ในการลงทุนก็เช่นกันนะครับ เราควรที่จะรู้ก่อนนะว่าความสำเร็จในการลงทุนของเราเนี่ยคืออะไรนะครับ คือการไม่ต้องทำงานเลยนะครับ แล้วก็อยู่บ้านนะ เออ แล้วก็ใช้ชีวิตอย่างที่เราอยากจะใช้หรือเปล่า หรือว่านะ เออ ลงทุนไปอยากได้เงินปันผล อยากได้ค่าตอบแทนประมาณปีละเท่าไหร่นะครับ เออ แบบนี้เนี่ยเราต้องหาให้ได้ก่อนนะ ไม่ใช่แบบว่าเข้ามานะครับ ก็อยากจะได้ผลกำไรในการลงทุนตลอดตลอดเลยนะ โดยที่ไม่รู้ว่าเฮ้ยเราต้องการเงินลงทุนเท่าไหร่ เราต้องการผลกำไรเท่าไหร่นะครับ บางคนเนี่ยนะครับเข้ามานะครับอาจเรียกได้ว่าลงทุนหลักหมื่นนะ แต่ว่าอยากจะกลับออกไปเนี่ยเป็นมหาเศรษฐีกันเลยทีเดียวนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยมันก็ไม่ผิดหรอกนะครับ แต่ว่านะครับในตลาดหุ้นเนี่ยมันมีผลตอบแทนให้อย่างจำกัดนะครับ ดังนั้นเนี่ยการที่เราเนี่ยวางผลตอบแทนที่มันสูงเกินไปนะครับ อาจจะเป็นไปไม่ได้นะครับ แล้วแบบนี้เนี่ยความสำเร็จในการลงทุนของเราเนี่ยมันก็จะไม่สำเร็จจริงไหมครับ ดังนั้นนะครับสิ่งที่เราจะต้องทำนั่นก็คือนะเราจะต้องรู้ก่อนนะครับว่าการลงทุนของเราเนี่ยเป้าหมายในการลงทุนของเราเนี่ยคืออะไรนะครับ และนะครับระหว่างทางที่เราไปนั้นเนี่ยนะครับเราจะไปวิธีไหนนะ และอีกนะครับว่าการลงทุนในตลาดหุ้นนั้นเนี่ยเขาให้ผลตอบแทนนะครับที่เขาเนี่ยให้ผลตอบแทนเนี่ยเพียงพอต่อความต้องการของเราหรือเปล่านะครับถ้าหากมันไม่เพียงพอนะครับเราอาจจะต้องไปเพิ่มเงินลงทุนนะหรือเพิ่มระยะเวลานะครับแต่ว่าถ้าเกิดเราจะไปเพิ่มผลตอบแทนเนี่ยมันไม่ได้อยู่แล้วนะครับเพราะว่าในตลาดหุ้นเนี่ยมันให้ผลตอบแทนอย่างจำกัดจริงไหมครับ ดังนั้นนะครับสิ่งสำคัญนะถ้าเกิดคุณอยากจะประสบความสำเร็จในตลาดหุ้นนี้นะครับคุณจะต้องมีเป้าหมายให้ชัดเจนนะครับและเป้าหมายนั้นเนี่ยจะต้องสอดคล้องกับความเป็นจริงนะครับซึ่งในตลาดหุ้นนะครับก็ให้ผลตอบแทนอย่างจำกัดนะครับแต่สิ่งที่เราต้องทำนั้นก็คือเราจะต้องใช้เครื่องมือทางการเงินให้มันสอดคล้อง ใช้เงินลงทุนให้มันสอดคล้อง ใช้เวลาให้มันสอดคล้องกับเป้าหมายในการลงทุนของเรานะครับและแบบนี้แล้วนะครับการลงทุนของเราเนี่ยก็จะประสบความสำเร็จในการลงทุนเองนะครับโอเคนะครับ หากคุณชอบเนื้อหาและสาระในการลงทุนดีๆแบบนี้นะครับ คุณสามารถร่วมเดินทางไปกับพวกเราได้ที่ช่องหุ้นติดจรวด ช่องที่จะทำให้การลงทุนของคุณนั้นมีกำไร สวัสดีครับ